รูเบน อโมริม กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งให้ไทเรน มาลาเซีย แบ็กซ้ายทีมชาติเนเธอร์แลนด์หาทีมใหม่ในตลาดซื้อขายหน้าหนาว แล้วความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบสาม ในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า หลังผ่าน ยี่สิบเอ็ด นัด มี ยี่สิบหก คะแนนจัดการแจ้ง ไทเรน มาลาเซีย แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ หาทีมใหม่ในช่วงตลาดซื้อขายช่วงหน้าหนาวนี้ได้ ตามรายงานของจิสบลอฮอฟ นักข่าวชาวดัตช์มาลาเซีย ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับการพักรักษาอาการบาดเจ็บบริเวณหัวเข่า โดยเพิ่งจะกลับมาลงเล่นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาถึงตอนนี้ ได้รับโอกาสฟาดแข้งไป หก นัดนับทุกรายการ ยังยิงหรือแอสซิสต์ไม่ได้ รายงานระบุเพิ่มเติมว่ามีโอกาสที่มาเลเซียจะย้ายทีมด้วยสัญญายืมตัว ซึ่งมีหลายทีมในทวีปยุโรปให้ความสนใจมาเลเซียคือหนึ่งในดีลที่เอริกเทนฮากอดีตกุนซือแมนยูตัดสินใจเสริมทัพเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง โดยค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์